ในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ใกล้ป่าอันหนาแน่นทุกคนต่างกลัวเสือสมิงสัตว์ที่เชื่อกันว่าไม่ใช่แค่เสือธรรมดาแต่เป็นสิ่งที่มีพลังเหนือธรรมชาติและสามารถแปลงร่างได้ มีความสามารถในการล่าและปกป้องพื้นที่ของมันอย่างน่ากลัวสราวุธเจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้รับมอบหมายให้ตามหาหรือจับเสือสมิงแต่เขาไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องเผชิญหน้ากับเรื่องราวที่ลึกลับและน่ากลัวขนาดนี้ป่าอันมืดมิดสราวุธและจันกำลังเดินลึกเข้าไปในป่าพร้อมกับเสบียงและอุปกรณ์สำหรับการสำรวจป่าขณะที่พวกเขาพยายามหาคำตอบเกี่ยวกับเสือสมิงสราวุธมองไปที่ป่าเรากำลังเดินเข้าไปในเขตที่เสือสมิงเคยปรากฏตัวใช่ไหม จันยิ้มเล็กน้อยใช่นี่คือที่ที่มีเรื่องเล่าถึงเสือสมิงมากมายเสือสมิงไม่ใช่แค่สัตว์ป่าแต่เป็นสิ่งที่บางคนเชื่อว่าเป็นวิญญาณของป่าสราวุธนิ่งคิดแล้วถ้ามันเป็นอย่างที่พวกเขาพูดกันจริงๆล่ะ จันเงียบไปครู่หนึ่งเราต้องหาคำตอบว่าเสือสมิงคืออะไรและมันมาจากไหนถ้ามันมีอยู่จริงเราต้องปกป้องคนในหมู่บ้านจากมันหมู่บ้านในยามค่ำคืนในหมู่บ้านสมุทรชาญชัยและคนในหมู่บ้านกำลังนั่งรวมตัวกันในโรงน้ำชาที่อยู่กลางหมู่บ้านทุกคนดูเครียดเพราะการหายตัวไปของสัตว์และผู้คนในหมู่บ้านสมุทรมองไปยังผู้คนในห้องน้ำชาพวกเขากำลังค้นหามันใช่ไหม เสือสมิงมันไม่ใช่แค่สัตว์ธรรมดามันมีพลังที่ไม่สามารถอธิบายได้ชาญชัยหัวเราะเสือสมิง มันแค่เสือป่าธรรมดาที่มีขนาดใหญ่และดุร้ายเท่านั้นแหละถ้าผมจับมันได้ผมจะเอามันมาแสดงให้ทุกคนดูสมุดเสียงต่ำคุณไม่เข้าใจหรอก เสือสมิงมันไม่เหมือนเสือทั่วไปมันมีบางอย่างที่แฝงอยู่ในตัวมันมันอาจเป็นวิญญาณหรือพลังที่เราควบคุมไม่ได้ ป่าและการเผชิญหน้ากับเสือสมิงสราวุธและจันเดินลึกเข้าไปในป่า ขณะเดียวกันเสือสมิงที่กำลังอยู่ในเงามืดได้เฝ้ามองพวกเขาอย่างใกล้ชิดพวกเขามาหยุดที่พื้นที่ที่มีการทำรังของเสือจันกระซิบรังของมันอยู่ตรงนี้ เราต้องระวังสราวุธจับปืนไรเฟิลในมือถ้ามันมาจริงๆเราจะต้องพร้อมทันใดนั้นเสือสมิงปรากฏตัวออกมาในเงามืดมันยืนอยู่ห่างจากพวกเขาไม่มากนักล่าสัตว์จะต้องเผชิญหน้ากับมันในไม่ช้าสราวุธตะโกนจันรีบไปที่ที่ปลอดภัยจันวิ่งไปหลบในป่าขณะที่สราวุธหันมาปะทะกับเสือสมิงที่มีพลังเหนือธรรมชาติพยายามหลบหลีกและยิงปืนไปที่มันแต่ไม่สามารถทำอะไรได้การเปิดเผยความจริงหลังจากการต่อสู้ที่ยากลำบากสราวุธได้พบความลับเกี่ยวกับเสือสมิงและตำนานที่ซ่อนอยู่ในป่าสราวุธหายใจหอบมันไม่ใช่แค่สัตว์ มันเป็นการปกป้องของป่ามันคือวิญญาณที่ทำหน้าที่รักษาความสมดุลจันมองไปที่สราวุธใช่แล้ว เสือสมิงไม่ได้เป็นแค่เสือมันเป็นสัญลักษณ์ของธรรมชาติและพลังที่รักษาความเป็นธรรมชาติของป่าสราวุธมองไปยังเสือสมิงที่หายไปในความมืดเราไม่สามารถควบคุมหรือฆ่ามันได้ เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับมัน หมู่บ้านและบทเรียน หลังจากที่การต่อสู้จบลง สราวุธและจันกลับไปที่หมู่บ้านพร้อมกับการเรียนรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับเสือสมิงและการปกป้องป่าสมุทร มองไปที่สราวุธและจันคำตอบที่เราได้คืออะไร มันคือเสือสมิงจริงๆหรือไม่ สราวุธ ยิ้ม เสือสมิงไม่ใช่แค่สัตว์ มันคือสิ่งที่เราไม่สามารถเข้าใจได้ทั้งหมด แต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่เราต้องเคารพและรักษาจันยิ้ม เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติ และไม่ทำลายสิ่งที่เราไม่เข้าใจ ข้อคิดจากละคร การเคารพธรรมชาติและการเข้าใจสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้คือบทเรียนสำคัญ การปกป้องป่าและการรักษาความสมดุลของสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเรียนรู้และปฏิบัติตาม